สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกผู้ชมผู้ติดตามช่อง Kamulet Channel ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการดูรุ่นปลดหนี้นะครับสำหรับองค์นี้เป็นเนื้อนวะนะครับ คลิปก่อนเป็นเนื้อเนื้อเงินลงยานะ ส่วนคลิปนี้จะเป็นเนื้อนวะนะครับ สำหรับรุ่นนี้ชื่อรุ่นปลดหนี้นะครับ ออกปี เดี๋ยวหยุดก่อนนะครับ รุ่นนี้นะครับชื่อรุ่นปลดหนี้นะครับ ออกปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ เนื้อนวะจะมีจำนวนการจัดสร้างทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ
Wow.
เดี๋ยวผมจะใช้เวลาไม่เกิน สามถึงสี่ นาทีนะครับ จะแนะนำวิธีการดูให้รับชมรับฟังกันนะครับ
Okay.
บริเวณที่ชี้ให้ดูนะครับ ตามซอกคอซอกแขนบริเวณพื้นเหรียญนะครับ ที่จะให้รับชมคือบริเวณตามซอกต่างๆนะครับ บริเวณพื้นเหรียญก็จะเป็นลักษณะเป็นเม็ดผดนะครับ ในเนื้อเงินก็จะมี เพราะเป็นบล็อกที่ใช้ปั๊มเนื้อทองคำนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นรูปภาพดีกว่า อ่า นี่นะครับ ตามซอกนะครับ ซอกคอ หู พื้นเหรียญนะครับ ก็จะมีเม็ดผดนะครับ ความคมชัดนะครับ จะแตกต่างกับเนื้อเงินนะครับ เพราะเนื้อเงินเป็นวัสดุโลหะที่นิ่มนะครับ เม็ดผดก็จะเห็นชัดมากกว่าเนื้อนวะนะครับ จุดถัดไปนะครับ ปึ๊บ ที่ชี้ให้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงบริเวณคำว่าโกนะครับ บนกอไก่นะครับ ก็จะมีเส้น สามสี่ เส้นนะครับ ผมไม่ได้ถ่ายรูปแยกให้นะครับ แต่ผมจะกดพอสให้นะครับ ลองรับชมดูนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ ตรงที่เมาส์ผมชี้นะครับ ที่เป็นติ่งนี่หนึ่ง สอง สาม นี้นะครับ นี่นะครับ เป็นจุดที่เป็นของบล็อคทองคำนะครับ เนื้อทองแดงก็ใช้ดูได้นะครับ โอเค จุดบริเวณถัดไปนะครับ โค้ดทั้งสองด้านนะครับ นี่นะครับสำหรับเนื้อนวะจะตอกโค้ดพุทธทั้งสองด้านนะครับเดี๋ยวผมให้ดูรูปภาพดีกว่า เนื้อนวะจะตอกโค้ดพุทธทั้งสองด้านนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ จะตอกด้านนี้ด้านเดียวนะครับ ด้านขวามือเราหรือบริเวณด้านบนด้านซ้ายของขององค์สังกัจจายนะครับของเหรียญนะครับ ส่วนเนื้อเงินจะตอกบริเวณนี้โค้ดเดียวนะครับถ้าสมมุติใครแยกเนื้อไม่ออกก็ดูตำแหน่งการตอกโค้ดได้เลยนะครับ สำหรับโค้ดที่ตอกนะครับ สำคัญมากนะครับ ถ้ากรณีที่เราไม่มีความชำนาญนะครับ แต่เราดูลักษณะรูปแบบรวมแล้วดูไม่เข้าใจนะครับ มาส่องที่โค้ดได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะกด พอสให้ดูก่อนนะครับ ผมมีรูปแยกอยู่ ผมถ่ายแยกไว้ ด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก่อน บริเวณด้านซ้ายมือเรานะครับ คือตรงนี้นะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ โค้ดต่อ ไม่รู้เห็นกันมานะครับ ตรงนี้จะมีเส้นขีดเป็นเส้นคู่สองเส้นนะครับ นี่หลักๆก็ดูจำรูปทรงนะครับ แล้วก็ดูเส้นคู่ตรงนี้นะครับ นี่ด้านด้านซ้ายมือเรานะครับ เดี๋ยวรับชม จุดบริเวณด้านขวานะครับ ป๊าบป๊าบอ่า ปึ๊บปึ๊บไม่รู้เห็นปะนะปึ๊บอ่านี่นะครับเดี๋ยวให้ดูรูปแยกนะครับ ปึ๊บ นี่ นี่นะครับ นี่โคน ลักษณะเหมือนตอเต่านะครับนี่อย่างที่ผมแนะนำนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับก็จะมีเส้นวิ่งคู่ไม่รู้มองเห็นกันมันนะ ชัดสุดได้ประมาณนี้นะครับโอเคถัดไปนะครับ ถัดไปปั๊บปั๊บปั๊บ บริเวณที่ชี้ให้ตรงวอลแหวนนะครับ ก็คือตรงบริเวณเก้านาฬิกานะครับก็จะมีติ่งนะครับเป็นลักษณะของตัวตัด เนื้อทองคำนะครับอาจจะมีร่องตรงติ่งด้วยร่องจิกตรงกลางนะครับถ้ากรณีไม่เลี่ยมกรอบนะครับดูตัวตัดง่ายที่สุดแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวให้รับชมตรงบริเวณตัวตัดนะครับ อ่าตรงนี้นะครับ เนื้อเงินเมื่อคลิปที่แล้วตำแหน่งนี้ผมก็ชี้ให้รับชมเหมือนกันนะครับถ้าใครอยากรับชมก็ลองย้อนไปรับชมดูแล้วกันนะนี่นะครับจะมีติ่งผมถ่ายไม่ค่อยชัดนะครับ มีตุ่มมีติ่งตรงนี้นะครับ แล้วลักษณะร่องตอนนี้จะที่เก้านาฬิกาจะเป็นร่องบาง เห็นชัดนะครับโอเคนะ เดี๋ยวให้รับชมวิดีโอต่อ ปั๊บอ่ะผมกดพอสตรงนี้ให้ดูแล้วกัน อ่านี่นะครับ ก็จำลักษณะใบตัดตัวตัดนะครับแล้วก็ ติ่งตรงนี้ต้องมีนะครับยกเว้นกรณีสภาพสภาพใช้ก็ไปว่าตรงจุดอื่นกันต่อไปนะครับพิจารณารวมๆนะครับ ถัดไปนะครับด้านหลังนะครับ จุดนี้นะครับ ที่ชี้ดูนะครับจะมีลักษณะเป็น รอยจิกนะครับ รอยจิกรอยปรินะครับนี่ตรงนี้ ตรงนี้ผมไม่ได้ถ่ายรูปแยกให้นะครับก็ดูในคลิปวิดีโอเอาเลยนะครับ เห็นไหมครับจะมีลักษณะเป็นรอยจิกลองไปดูเทียบกับเนื้อเงินได้นะครับเนื้อเงินแนะนำให้ละเอียดนะครับดูเหมือนกันนะครับดูเหมือนกันนี่นะครับแล้วก็มีรอยปีรอยต่างระดับนะครับ โอเคนะกดไปเรื่อยๆ นอกจากตรงที่ชี้ดูนะครับก็ให้ พยายามจำลักษณะ รูปแบบก็คือดูธรรมชาติของเหรียญนะครับตรงบริเวณตรงนี้นะครับที่ชี้ตัว อักขระยันต์สองตัวนี้ก็คือจะมีรอยปิ้นรอยปิ้นสองสองจุดนะครับลักษณะเหมือนเนินภูเขาเนินสะดุดนะครับนี่นี่สองลูกนะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูรูปแยกดีกว่า นะครับตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้นะครับนี่บริเวณตัวอย่างสองตัวนี้นะครับจะมีลักษณะ ถ้าไม่สภาพไม่ใช้มีทุกเหรียญนะครับก็คือจะเป็นเนินสะดุด เหมือนเนินเขาสองลูกนะครับเป็นรอยรอยปิ้นจากการตัดนะครับจากเครื่องตัดนะครับนี่นะครับ ถ้าเป็นสภาพใช้ก็ต้องว่าพิจารณาจากโค้ดก็ได้นะครับ โค้ดเป็นส่วนที่ตอกและอยู่ลึกที่สุดนะครับ หมดแล้วนะ ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวผมจะให้รับชม รายละเอียดบนพื้นหลังเหรียญทั้งหมดนะครับ สำหรับเนื้อนวะนะครับ รายละเอียดจะไม่คมชัดเหมือน เหมือนเนื้อเงินนะครับออย่างที่ผมแจ้งนะครับ เวลาปั๊มมาโลหะแข็งกว่าเนื้อเงินนะครับ รายละเอียดต่างๆ ยันอักขระยันจะไม่คมชัดมากนะครับ ตามขอบก็จะเป็นกระแสริ้วเส้นขนแมวริ้วๆทิวๆนะครับ ดูง่ายนะครับ <laughs> โอเคนะครับ สุดท้ายก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ